โอ้ยซอยไอ้แก้วยาวแรง
นี่ก็นัดต่อได้แล้วอะแม่
เดือนหน้าลูกเออ แค่มาก็ว่าต้องไปฉีดแล้ว เออช่วยกันฉีดตาก็สั่งมาเรื่อยอยู่ไล่ลานโดดเลยเด้อเออช่วยกันฉีดตอนนี้ใจวัคซีนเลือมันลำบากคนเติมเติมก็ไม่ได้กำไรเออกำไรน้อยแล้ว
มึงจะแรงแอมที่หายไอ้ตองไม่ได้นะก็ช่วยเหลือประชาชนป้องกันโรควัคซีนก็ก็ฉีดฟรีไม่ใช่ก็เก็บตังค์ก็อย่ามึงไปแรงเรื่องกำไรมันเกี่ยวไรกันนะ
ไอ้แก้วมีสมองกันคิดมั่งแลตาไว้ดูไว้ควังสมองกันกรองวัคซีนนั่นก็ไอ้ซีดคุยแหละ
บอลแล้วมัน
เออเออวักวักวักอะไรวะวักวักอะไรวะโตวักตะข้าว
วัคซีน
เออนั่นในวัคซีนก็ให้ฉีดฟรีแต่มึงอย่าลืมว่าเงินที่ซื้อวัคซีนนำเข้ามามันคือภาษีของชาวบ้านประชาชนมึงเข้าใจหรือเปล่า คิดเสียมั่งเลยเพื่อนอย่าเต้าแต่โบ มึงคิดอะไรกันเท่ว่าโดดหนึ่งตอนทุนมันมาเต่าใดและกำไรมันอยู่เต่าใด กว่าป้ากูไม่เห็นชีตะเข้มทีก็กูไม่ตายตีกูไม่ยอมเป็นเครื่องมือให้กับพวกมีอำนาจหน้าเลือดไปเลยมึงแล่พวกเตชีดแล้วตะนูแห่นอนหาบาปอยู่นู่นตายอยู่ดูมึงแล่อีแก่นู่ตะนู
อ๋อกับแม่ยายนี่มันเรียกอีแกเถอะ
เอาเลยกูเรียกพรืกันยูมันพูดที่ได้แหละแม่เรียกอีแกกูเรียกพรือะไรอีเจ้า
เฮ้พี่ท้องแม่เรานั้นแรงไรคิดถึงว่าใจเมียมั่งไอ้ตา
ไอ้มันตายโองเองมันแล่มันแสงกู ไม่รู้ใครตายองก่อนกันเลยกว่าป้าดูเอ้ยไม่เว้นวักกันดู <laughs> ตัววักจีนนี้กว่าป้าเว้นแก่ตายเป็นแหละ ไอ้เตกูกายไม่ใจเพราะวัคซีนใจคุยบอกไอ้ <laughs> เตกูกายเพราะว่ากูแก่ถึงหมอก็ว่าตาฉีดวัคซีนแล้วตาฉีดแล้วถึงกายหมอก็ว่ามันดีมันขึ้นสั้นภูมิ <laughs> กันขึ้นสั้นภูมิกับเจ้าถีบรักเลื่อนลงเอวหักแล้ว
เดี๋ยวถึงมึงฉีดจะเข้มหรือไม่ไอ้โตที่ก็รุ่นนายรุ่งให้ไปฉีดกันนั้น
ฉีดแล้วเรียกว่าฉีดตั้งวันเลยแค่เอวแก่ตายมึงว่า
ฉีดวัคซีนได้แค่เอวมันจะกูฉีดวัคซีนให้ฉีดอะไร
ฉีดยาเรียน
อ๋อ ก็แรงเรื่องฉีดวัคซีนมันไปแรงเรื่องฉีดยาเรียน
มันจะไปทำไรกับฉีดวัคซีนฉีดเสร็จแล้วมานอนค่ายบ้านอยู่กูไปฉีดยาเรียนมาดีวะพอไปนานหน่วยๆเท่าแต่กูได้ทำน้ำเท
พอเราทำน้ำเทแล้ว แล้วมันปรำจริงกับน้ำใจเรียนนี่กูเชื่อแล้วแล้วแรงตุกคลิปคนอีเบื่อก็อีเครียดเนาะ
แล้วเครียดไรกูว่าเคยจบได้ทำมันเลยเคยจบก่อสร้างก็ทำก่อสร้างเคยจบวาดก็วาดเคยจบเขียนก็เขียนกูจบนำเทเรียนกูต้องนึ่งเดียว
โอ้ลูกเอา
ไอ้บ้าบ้าเพนพวกนี้ฉันรำคาญอาการปันปลื้อมั้งอะคะแม่